บทเรียนที่ สอง การเลือกใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ตามลักษณะงาน วิชา การบำรุงรักษาคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์พกพา
สาระการเรียนรู้ หนึ่ง หลักเกณฑ์การเลือกซื้อคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์พกพา สอง การเลือกใช้หน่วยประมวลผล หน่วยความจำ และอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูล สาม การเลือกใช้อุปกรณ์พกพาและอุปกรณ์เสริม สี่ การเปรียบเทียบสมรรถนะและความคุ้มค่าของอุปกรณ์ ห้า การเลือกอุปกรณ์ตามลักษณะงาน ด้านธุรกิจ ด้านมัลติมีเดีย และด้านวิศวกรรม
หลักเกณฑ์การเลือกซื้อคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์พกพา หลักเกณฑ์การเลือกซื้ออุปกรณ์ หรือ Device Purchasing Guidelines คือวิธีการพิจารณาและตัดสินใจก่อนการลงทุนซื้ออุปกรณ์ใหม่ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ เดสก์ท็อป โน้ตบุ๊ก หรือแล็ปท็อป สมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ต เพื่อให้ได้อุปกรณ์ที่ตรงกับความต้องการ ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ และคุ้มค่ากับงบประมาณ
ปัจจัยสำคัญในการเลือกซื้อ หนึ่ง วัตถุประสงค์การใช้งาน Purpose of use ได้แก่ หนึ่งจุดหนึ่ง งานทั่วไป เช่น พิมพ์งาน ท่องเว็บ ใช้โปรแกรมสำนักงาน และใช้เครื่องสเปคกลาง หนึ่งจุดสอง งานกราฟิก หรือมัลติมีเดีย เช่น ตัดต่อวิดีโอ เล่นเกม ใช้ ซี พี ยู และ จี พี ยู ประสิทธิภาพสูง
หนึ่งจุดสาม งานพกพาหรือธุรกิจ เช่น โน้ตบุ๊ก หรือแท็บเล็ตที่เบา แบตเตอรี่นาน
สอง สเปคฮาร์ดแวร์ Hardware Specifications ได้แก่ สองจุดหนึ่ง ซี พี ยู หรือหน่วยประมวลผลกลาง Central Processing Unit ซี พี ยู ควรเลือกตามความต้องการ เช่น Intel Core ไอ ไฟว์ ไอ เซเว่น หรือ เอ เอ็ม ดี Ryzen สองจุดสอง หน่วยความจำหลัก Random Access Memory RAM อย่างน้อย แปด จี บี สำหรับงานทั่วไป สิบหก จี บี หรือมากกว่าสำหรับงานกราฟิก สองจุดสาม พื้นที่จัดเก็บ Storage เช่น เอส เอส ดี Solid State Drive เร็วกว่า เอช ดี ดี Hard Disk แบบจานหมุน สองจุดสี่ หน่วยประมวลผลกราฟิก จี พี ยู สำคัญสำหรับงานกราฟิก เกม หรือ AI สองจุดห้า แบตเตอรี่ แบตเตอรี่สำหรับอุปกรณ์พกพา ควรมีความจุสูง และรองรับการชาร์จเร็ว
สาม ระบบปฏิบัติการ Operating System ได้แก่ สามจุดหนึ่ง Windows เหมาะกับงานสำนักงานหรือธุรกิจ สามจุดสอง Mac โอ เอส เหมาะกับงานกราฟิกหรือดีไซน์ สามจุดสาม Linux เหมาะกับงานเซิร์ฟเวอร์หรือโปรแกรมเมอร์ สามจุดสี่ Android และ iOS สำหรับสมาร์ทโฟน และแท็บเล็ต ขึ้นกับนิเวศ หรือ Ecosystem ที่ใช้งาน
สี่. คุณสมบัติด้านการพกพา Portability ได้แก่ สี่จุดหนึ่ง น้ำหนัก Weight สี่จุดสอง ความบาง Thin สี่จุดสาม ความทนทาน Durability
ห้า. งบประมาณและความคุ้มค่า ได้แก่ ห้าจุดหนึ่ง เปรียบเทียบราคากับคุณสมบัติที่ได้ ห้าจุดสอง ควรเลือกคุ้มค่าหรือ cost effective มากกว่าถูกที่สุด ห้าจุดสาม พิจารณาโปรโมชั่น ประกัน และบริการหลังการขาย ห้าจุดหก บริการหลังการขาย ได้แก่ หกจุดหนึ่ง การประกัน Warranty หกจุดสอง ศูนย์บริการใกล้เคียง Service Center หกจุดสาม อัปเดตซอฟต์แวร์ต่อเนื่อง Software Update
ขั้นตอนการเลือกซื้ออุปกรณ์ หนึ่ง. กำหนดความต้องการ needs สอง. กำหนดงบประมาณ budget สาม. เปรียบเทียบรุ่นและสเปค compare models and specs สี่. ตรวจสอบรีวิว และความคิดเห็นผู้ใช้จริง Review and feedback ห้า. ทดสอบและตรวจสอบสินค้า Test before buy หก. ตรวจสอบประกันและบริการหลังการขาย Check warranty
การเลือกใช้อุปกรณ์พกพาและอุปกรณ์เสริม หนึ่ง. อุปกรณ์พกพา peripheral devices อุปกรณ์ที่เชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ หรืออุปกรณ์พกพาเพื่อเพิ่มการทำงาน เช่น เมาส์ คีย์บอร์ด เครื่องพิมพ์ อุปกรณ์เสริม accessory อุปกรณ์สนับสนุนที่ช่วยเพิ่มความสะดวก ความปลอดภัย หรือการพกพา เช่น เคส ซองใส่ แท่นวาง
การเปรียบเทียบสมรรถนะและความคุ้มค่าของอุปกรณ์ หนึ่ง. สมรรถนะ performance ความสามารถของอุปกรณ์ในการประมวลผล หรือการทำงาน สอง. ความคุ้มค่า cost effectiveness การได้สมรรถนะที่เหมาะสมกับราคาที่จ่ายไป หรือความคุ้มค่าต่อเงิน value for money
จบบทเรียนที่ สอง การเลือกใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ตามลักษณะงาน วิชา การบำรุงรักษาคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์พกพา ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในหนังสือเรียน พร้อมทั้งทำแบบฝึกหัด กิจกรรม และใบงานด้วย